สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2566 วันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างลูตันทาวน์พบสเปอร์ ราคาบอลเปิดมาที่สเปอร์ต่อ 1 ลูกครึ่ง เจ้าบ้านลูตันน่าจะขอยื้อสุดชีวิตเพื่อ 1 แต้มสำคัญในรังของตัวเองนะครับ ซึ่งตลอด 5 เกมลีกที่ผ่านมาแพ้ขาดสุดก็ไม่เกิน 1 เม็ด ฉะนั้นงานนี้ก็อาจจะไม่ง่ายสำหรับทีมเยือนสเปอร์ที่เพิ่งจะกลำศึกหนักกับลิเวอร์พูลอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาเองเนี่ยก็เอาชนะใครไม่ค่อยขาดอีกนะครับยิ่งเรทที่เปิดมาสูงขนาดนี้ยิ่งมีแววที่จะไปสุดมากๆจริงอยู่ที่ระดับไก่เดือยทองจะค่อนข้างมีสถิติการครองบอลและการทำเกมที่ดุดันจัดจ้านเบอร์ต้นๆของลีกแต่ทว่าแนวรับก็มีรูรั่วนะครับและมักจะเสียประตูให้กับคู่แข่งอยู่เรื่อยฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่เจ้าบ้านจะขอลุ้นยื้อขาดใจหรืออย่างแย่ก็แพ้ไม่ขาดฟันธงครับเชียร์ลูตันยันไหวมาต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมพบกันระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดราคาบอลเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งควบลูกเจ้าถิ่นแมนยูยังคงชอกช้ำอย่างต่อเนื่องหลังเปิดรังแพ้กาลาตาสลาย 2-3 ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ 2 เกมเย่าท้ายทุกรายการปราชัยรวด นอกจากนี้หากนับเฉพาะ 4 เกมลีกหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ไปแล้ว 3 ครั้งนะครับและโดนถลุงแนวรับยับเยินไปกว่า 7 ประตูอีกด้วย ถ้าจะฝากความหวังกับปัญหาแนวรับที่กอดคอกันเจ็บแบบยกแพ็คจนทำให้ผู้รักษาประตูอย่างอังเดโอนาน่าค่อนข้างงานเข้าไม่เว้นวันจริงอยู่นะครับที่ทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็แย่ไม่ต่างกันแต่ว่าโจทย์ที่ได้รับก็คือขอแค่เสมอก็รับทรัพย์แล้วคงไม่ยากเกินไปสำหรับแฟนๆที่กำลังตามลุ้นอยู่ฉะนั้นแนะนำอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายสบายใจสุดฟันธงครับเชียร์เบรนท์ฟอร์ดนอนกอดเงินมาต่อกันที่เบอร์ลี่พบกับเชลซีราคาบอลเปิดมาที่เชลซีต่อครึ่งควบลูกมองว่าทีมเยือนเชลซีที่กำลังมั่นใจหลังบุกเอาชนะฟูแล่ม 2-0 จาก 2 ประตูในเวลาเพียงแค่ 2 นาทีจะสานต่อความร้อนแรงและโมเมนตัมของทีมได้อย่างต่อเนื่องและนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการกู้ศรัทธากลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งนะครับยังคงเชื่อมั่นว่ากุนซือโปเชตติโน่มีดีพอที่จะคุมทีมระดับนี้ต่อไปและน่าจะทรงดีขึ้นเรื่อยๆนัดต่อนัดสวนทางกับทางเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ที่แม้จะเพิ่งเก็บชัยมาได้ในเกมลีกนัดล่าสุดแต่การเอาชนะลูตัน 2-1 ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆทีมก็ทำได้นะครับและไม่ใช่งานยากอะไรเลยขณะเดียวกัน 6 นัดลีกก่อนหน้านี้ก็ไม่ชนะใครและแพ้ไปถึง 5 ครั้ง ฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลัง ฟันธงครับจัดโลดเชลซีลีลาเด็ด
เพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกเลยดูบอลฮอต